โอ้ยโอเคครับผม วันนี้มาสายนิดนึงมาสายนิดนึงนะ โอเคครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้นะครับผมจะเป็นคลิปพิเศษเว้ยเกี่ยวกับนักบิน เนื่องจาก เพื่อนๆนะครับผมถามมากันเยอะมากๆเลยว่าเฮ้ย หุ่นตัวเนี้ยมันใช้กับ นักบินคนไหน นักบินคนนี้มันใช้กับหุ่นอะไรเพิ่งได้มา ทั้งใน ช่อง YouTube ผมนะครับผมแล้วก็ทั้งในเพจ Facebook We Love War Robot Thailand ทำคลิปพิเศษเฉพาะมาเลยเพื่อที่จะได้ตอบคำถามเพื่อนๆได้ครับผมว่าหุ่นตัวนี้ใช้นักบินตัวไหน โดยหลักๆนะครับผมจะแบ่งนักบินเนี่ยเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกนะครับผม เป็นนักบินที่ใช้ได้กับ ทุกตัวเว้ยใช้ได้กับหุ่นทุกตัว แต่ครับผมมันมีแต่ <laughs> มันมีความสามารถเฉพาะครับผม มาดูกันเลยดีกว่าว่าอะไร เริ่มจากกลุ่มแรกนะครับผมอันนี้เป็นนักบินที่ใช้ได้กับทุกตัวเลยแต่ต้องใช้อาวุธตาม skill ของมันครับผมนี่คนแรกเลยครับผม บาซิลคนนี้ใช้กับปืน ใช้กับ หุ่นที่ใช้ปืน800เมตรขึ้นไปครับผมก็จะทำให้ยิงแรงขึ้นอันนี้เอ็ดดี้ครับจะทำให้ ปืนลูกซองเนี่ยยิงรัวขึ้นส่วนอันนี้ครับผมน้องเคสเลยคนใหม่ล่าสุด <laughs> จะทำให้ปืนล็อกดาวน์ยิงแรงขึ้น 8% ครับผมส่วนน้องมีเดียนี่ทำให้ปืนพิษค่ากัดกร่อนของปืนพิษแรงขึ้นนะครับผมไม่ใช่ damage ของปืนพิษนะแค่ค่ากัดกร่อนครับผมที่มันจะแรงขึ้นดร.ออโต้ครับทำให้ ปืนพลาสมาเนี่ยพวกไอ้ปืนทารารีดิเมอร์ปืนดีเครต่างๆผมยิงรัวขึ้นส่วนนี้ครับผมเฮอริกินจะทำให้ไอ้ปืนจรวดไฟเนี่ย Incinerator Skull แล้วก็ สกอเชีย เจาะความต้านทานได้มากขึ้น 50% นี่ครับผม ราฟาเอลทำให้ปืนไฟเฉพาะปืนไฟนะ Igniter Ember ขยายใหญ่ขึ้น 30% คือแบบ สามารถ splash สามารถแบบเฉี่ยว ได้มากขึ้นครับผมแล้วก็อันนี้แซมสโตนครับผมทำให้ปืน Atomizer ปืน Nucleon Quaker พวกนี้ร้อนช้าขึ้นครับผมผมก็จะไม่ได้บอกรายละเอียดเจาะจงเป็นตัวเลขเป๊ะๆนะเว้ยก็ไม่งั้นยาวกว่าตายเลย <laughs> แล้วกลุ่มที่2ครับผม ก็คือนี่เลยจากความสามารถครับนะ เริ่มจากอันนี้ครับผมเอเดรียนนี่คือใส่หุ่นตัวไหนก็ได้นะแต่ว่าเอเดรียนอันนี้ครับผมใส่หุ่นตัวไหนจะทำให้ตัวนั้นน่ะ แรงยิงแรงทำ damage ได้มากขึ้น 5% ยิงแรงขึ้น 5% โดยไม่มีข้อแม้นะ สำหรับแมนนี่ครับผม คนนี้แมนนี่นะคุ้นๆกันปะล่ะ <laughs> สำหรับแมนนี่เว้ย มันจะทำให้เราอ่ะยิงแรงขึ้นแต่ว่ามันจะต้องแลกมากับเลือดครับผมคือเสียเลือดพอถึงเปอร์เซ็นต์การเสียเลือดปุ๊บมันก็จะแรงขึ้นมา 0.1% อะไรอย่างนี้ไปครับผมแต่ส่วนตัวผมว่าเจ้าแมนนี่ตัวเนี้ยไม่คุ้มได้ damage มาไม่คุ้มกับเลือดที่เสียไปก็แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะอัพหรือเปล่า สำหรับน้องนี่ครับผม Trixie Hope นะ Trixie Hope ของเรานะผมจะทำให้โมดูลฮิวเลือดเนี่ยทั้ง Advanced Repair ทั้ง Repair Unit ครับผม ฮิวเร็วขึ้น 7% ไม่รวม skill ย่อยนะเอ้ย และนี่ครับผมสำหรับหัวข้อที่2เว้ย นักบินเฉพาะหุ่นและตอนนี้ครับผมก็จะเรียง ชื่อหุ่นไปนะผมจาก A ถึง Z เลยจะได้แบบดูง่ายๆขึ้นถ้าเกิดเพื่อนมาไล่หาดูเฮ้ยหุ่นตัวนี้ใช้อะไรครับผมเพื่อนก็จะได้หาง่ายขึ้นไงเพราะจะเรียงไปตามตัวอักษรเลย A B C D E F G เฮ้ยมาดูครับผม กลุ่มหุ่นแรก ตัว A ครับผมเอากวงนี่เอากวงครับผมใช้ตัวนี้ ทำให้ skill ของเอากวงเนี่ยยิงแรงขึ้น สำหรับนี้ครับผมเอาจุนครับผมใช้คนนี้เลยอาริกาเนี่ยจะทำให้ไฟของเอาจุนเนี่ยแรงขึ้น skill ไฟที่พ่นออกไปตอนบินนะแล้วนี่ครับผมอีกตัวหนึ่งหยางลีเนี่ยจะทำให้เอาจุนเนี่ยเวลาบินเนี่ยเปิดควอนตัมเรดาร์หรือสามารถเปิดตาได้ครับผมยิงหุ่นหายตัวได้ สำหรับนี้ครับผมเอลิสเลยน้องมินนี่น้องมินจิ จะทำให้ ถ้าเกิดเอลิสโดนโจมตีครับผม เลือดเหลือ 50% หรือถึงเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยจะทำให้เอลิสเนี่ยยิงแรงขึ้นแต่ว่าใช้ได้ครั้งเดียวต่อ การเล่นครับผม ส่วนตัวผมว่าไม่คุ้มนะ ไม่คุ้มที่จะอัพ <laughs> มาในสู่ตัว B ครับผมนี่ Behemoth ครับใช้ต้องใช้ตัวนี้เท่านั้นเลยอังเดรครับผมจะทำให้ B ตอนที่ Behemoth ใช้2ปืนเนี่ยเดินเร็วขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดตอนใช้4ปืนเนี่ยจะมีค่าความต้านทานครับผม ส่วนนี้เลยครับบริดครับไครจะทำให้บริดเนี่ยเวลาใช้ความสามารถนะไม่มีโล่นะแต่ว่าจะมีความต้านทานเพิ่มขึ้นมา 50% ครับผมซึ่งตอนแรกเว้ย มันต้านทานแบบ 90% อ่ะโดน nerf ลงมาเรื่อยๆ <laughs> สำหรับบูวากตัวนี้ครับผมใช้โทบิสเลยมันจะทำให้บูวากเนี่ยใช้โมดูลเชิงรุกได้เร็วขึ้นก็คือว่า cooldown โมดูลได้เร็วขึ้นนี่เอง ต่อไปครับผมนี่ตัว C เซเบรัสครับผมสำหรับนี่เลยอเล็กซานเดอร์ฟอสคนนี้ครับผม จะทำให้เซเบรัสเนี่ยยิง skill จาก350เนี่ยยิงไกลขึ้นเป็น500ส่วนโบริสครับผมคนนี้นะมี2คนโบริสครับผมจะทำให้ เวลาไอ เซเบรัสใช้ skill เนี่ยปุ๊บจะทำให้ยิงแรงขึ้นครับผมแต่ว่าก็ไม่มากหรอกผม แล้วก็นี่ตัวดีมิเตอร์ครับตัวดีแล้วเจอรี่ครับเวลา ไอ้ดีมิเตอร์เนี่ยใช้ความสามารถใช่ไหมทุกคนที่อยู่ในวงครับผมจะยิงแรงขึ้น 20% รวมถึงตัวเจ้าตัวดีมิเตอร์เองด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมแอมิเตอร์นะ เวลาดีมิเตอร์ใช้ความสามารถนะผมจะฮิวแถบเทาได้ 10% จากความสามารถที่ฮิวได้ <laughs> แค่นั้นเองตอนแรกอะโอ้โหฮิวแรงมากอะโดน nerf ลงมาอีกแล้วเช่นกัน ส่วนตัว E ครับผม เอเลบัสครับ เจดครับผมคนแรกนะมี 2 คนเจดครับจะทำให้ skill ของเอเลบัสเนี่ยยิงแรงขึ้นจาก 400 เป็น 5,000 เท่านั้นเอง <laughs> สำหรับซามูเอลครับผมอันนี้ผมแนะนำตัวนี้นะ เวลา skill เวลาเอเลบัสใช้ความสามารถครับผมจะทำให้ยิงแรงขึ้นอันนี้คือยาวๆทุกปืนเลยส่วนเจดนี่ทำให้แรงเฉพาะแค่ความสามารถครับผม 5,000 เท่านั้นเอง แล้วต่อมา F ครับผมฟาร์มเนี้ย น้องโจฮันนาฟินครับผมจะทำให้เวลา ฟาร์มเนียลงพื้นเนี่ยจะฮิวเลือด แต่สำหรับถ้าเกิดใครจะใช้ฟาร์มเนียจริงๆต้องใช้ตัวนี้ครับผมลุงบินลอฟเลย จะทำให้ฟาร์มเนียผมตอนบินสามารถเจาะโล่ได้ตลอดเวลา อันนี้ recommend ครับผมต้องลุงบินลอฟเท่านั้นนะจ๊ะ ตัว F เหมือนกันครับผมฟาลคอนครับ คนนี้เลยน้องเคอร์แม็กจะทำให้ปืนกลางนะครับผมปืนนี้เลยนะ ของฟาลคอนเนี่ยยิงแรงขึ้นครับ ส่วนเฟนเลียครับผมโอ้โหเพียบเลย <laughs> คนแรกครับผมน้องลินดาครับจะทำให้ โล่เนี่ยของเฟนเลียเนี่ยเยอะขึ้น ส่วนนิโคลัสครับผมจะเพิ่มแต้มต้านทานให้เฟนเลียเว้ย ส่วนอันนี้ครับผมเป็น recommend เหมือนกันตัวนี้นะ จะทำให้เฟนเลียไม่มีโล่อ้าวแต่ว่าเลือดเพิ่มขึ้น 60% เว้ยเฮ้ยเบเนติ ทำให้เฟนเลียเพิ่มเลือดเพิ่มขึ้น 60% เพราะฉะนั้นครับผมต้องใช้ตัวนี้นะ ใช้น้องเบเนตี้วูฟเลย ถ้าเกิดจะใช้เฟนเลียครับ recommend นะจ๊ะ มาครับผมตัว G ครับผมกิฟฟินอันนี้จะทำให้ skill ของกิฟฟินเนี่ย เร็ว reload เร็วขึ้นเนี่ยอดัมครับผมส่วนน้องลิเลียนครับผมอันนี้ผู้หญิงนะ <laughs> ของเฮดิสจะทำให้ skill ของเฮดิสครับผมยิงไกลขึ้น100เมตรนะเป็น600เมตรจาก500เมตรนะ แล้วก็นี่ครับผมเฮชิเอ้ยเอมิเลียเว้ยจะทำให้เฮชิมีค่าความต้านทานเพิ่มขึ้นครับผม สำหรับฮอกครับนี่มี2คน จอห์นเดมิจจอห์นอันนี้จะทำให้เวลาฮอกใช้ skill เนี่ยล็อกได้แต่ส่วนตัวผมว่ามันไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่เลยอะนะล็อกขาศัตรูได้ครับผม ส่วนตัวผมแนะนำอันนี้เลยครับผมไคลโรเจอร์สำหรับฮอกครับ เวลาฮอกบินเนี่ยมันจะแบบมีภูมิคุ้มกัน เอฟเฟกต์ต่างๆครับผมภูมิคุ้มกันลด damage แล้วก็ล็อกขาต่างๆนะจะทำให้ฮอกบินเนี่ยแล้วไม่โดนลด damage โดนล็อกเลย ต่อไปครับผม ของกบแดงอินควิสเตอร์ครับผมตัว I แล้วไคลโรเจอร์ครับจะทำให้เจ้ากบแดงตัวเนี้ย มันฮิวเลือดได้เยอะขึ้นตลอดเวลาผมประมาณ 0.7% ได้ต่อวินาทีนะ แล้วก็นี่ Invader ครับผมตัวนี้เลยนะจะทำให้เอฟเฟกต์ยับยั้งครับผมของ Invader เนี่ยมีเอฟเฟกต์ยับยั้งเพิ่มมากขึ้นก็คือศัตรูที่โดน damage ของเราเข้าไปเนี่ยจะยิงได้เบาลงเยอะขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เจเกอร์ครับผมใช้อเล็กคนนี้เลย จะทำให้ปืนของปืนในตัวเฉพาะปืนความสามารถนะ ไม่สนใจความต้านทานเลยผมสมมติความสามารถยิงเฟนเลียปุ๊บก็จะเข้า 100% เลย ครับปกติเฟนเลียจะลด 50% ใช่ไหมถ้าเกิดมีอเล็กเนี่ย กระสุนปืนจากความสามารถครับผมจะเข้าเต็มๆ สำหรับเครปีครับผมน้องเนียนะนี่คนนี้เลยครับผม จะทำให้เวลาใช้ skill เนี่ยเครปีจะเร็วขึ้นยิงแรงขึ้น แต่ถ้าเกิดลิงก์กับเพื่อนนะครับผมก็จะทำให้เร็วขึ้นยิงแรงขึ้นมากกว่าเดิมอีก แล้วก็นี่ครับผมน้องมิสกิ and บันชี่จะทำให้ ไอเวลาเครปีใช้ความสามารถครับผมไม่โดนล็อกไม่โดนเอฟเฟกต์ใดๆไม่โดนลด damage ไม่โดนล็อกขาครับนะ อันนี้ก็ recommend อันนี้ได้ทั้งสองตัวเลย <laughs> ใครก็ได้ เน้นเร็วเน้นแรงก็อันนี้ครับผมเน้นลุยอึดๆไม่โดนเอฟเฟกต์ใดๆก็เน้นพันชี่ไปเลย สำหรับตัว M ไอตัว L ครับผมนี่ลีสครับโทมัสครับผม จะทำให้เวลาลีดใช้ skill เนี่ยวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็นี่ครับผมอลิซาเบลล่าไอ้ส่วนตัวผมอะเพื่อนๆหลายๆคนถามมาเฮ้ยตัวนี้ดีป่ะเพราะว่ามันโอนเอฟเฟกต์มันโอนถ่าย damage ไปเยอะกว่าไอ้ตัวแรกเว้ยแต่ว่ามันก็เข้าเนื้อเรามากเหมือนกันลอง test ไปแล้วครับผมใช้2ตัว โดนยิงไอ้ตัวอิซาเบลล่าตายก่อน <laughs> เพราะว่ามันเข้าเนื้อเราเยอะไงนะ โลกิครับผม ใช้ลุงคนนี้เลยโอ้จะไหวหรือเปล่า <laughs> เวลาโลกิใช้ skill สลับไปมาครับผมมันจะทำให้ฮิวเลือด นะเวลาปรับเป็นโหมดยิงปืนปุ๊บมันจะฮิวเลือดครับผม กลับมาปุ๊บฮิวเลือดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเวลาปรับเป็นโหมดยิงปืนเนี่ยมันจะใช้เวลานานขึ้นกว่าจะกลับมาโหมดหายตัวได้ และอันนี้ครับผมกัปตันคลายของมาหุ่นใหม่เลยล่าสุด มันจะทำให้เจ้าตัวเล็กที่อยู่บนหัวของเจ้ามาเนี่ยป้อมปืนเนี่ยยิงได้รัวขึ้นแล้วก็แรงขึ้นครับผม แล้วก็เมนเดอร์ครับ ใช้น้องมาเรียเท่านั้นเลยครับผมคนนี้เพราะว่ามีคนเดียวแต่ก็ต้องใช้น้องมาเรียเท่านั้นถ้าเกิดจะใช้เมนเดอร์นะจะทำให้เมนเดอร์ครับผมลบแถบเทาได้ 30% จาก skill ความสามารถ heal ได้ครับผม ต่อไป M ครับผม Mercury เลยนี่เจ็ดปาร์เกอร์ครับผมจะทำให้ Mercury เนี่ยกระทืบแรงขึ้น <laughs> นี่ครับผมของ Nemesis ครับโซเรน จะทำให้ Nemesis กางโล่ได้นานขึ้นนะ สำหรับไนติงเกลครับผมอันนี้เลย งูจิเนียครับผมจะทำให้ ไอ้ skill ความสามารถของไอ้เจ้าไนติงเกลเนี่ย cooldown ได้เร็วขึ้นนะก็คือบินขึ้นบินลงบินขึ้นได้เร็วขึ้นนี่เอง ต่อไปครับผมน้องมายานี่ก็ของไนติงเกลเหมือนกันจะทำให้เจ้าไนติงเกลเนี่ยพ่น skill ได้รัวขึ้นเม็ดแดงๆอ่ะ push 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 ประมาณนี้เลย ครับผมมาสู่ตัว O ครับขอจิบน้ำนิดนึงนะ โอ้โห โอเคมาต่อครับผม โอโรจิครับผมถ้าเกิดใช้ Ghost นะ มันจะทำให้ความสามารถของโอโรจิเนี่ยยิงรัวขึ้นครับผมปืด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 เลยแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้มิสบริจิตครับผมมิสซิสบริจิตเนี่ย มันจะทำให้โอโรจินะหายตัวที่3ครั้งครับผมสามารถเก็บชาร์จหายตัวที่3ครั้งแต่ว่าเวลาแต่ชาร์จสั้นลงแต่โดยรวมแล้วครับผมมันก็มากกว่าไอโจปกติเนี่ย2วินาที น้องออก้าครับผม ของแพนทอมนะจะทำให้แพนทอมมาหายตัวได้นานขึ้นนะไม่ใช่คือใช้ความสามารถได้นานขึ้น นี่ครับผมแล้วก็ของเพอร์ชัวตัวนี้ก็ทำให้ความสามารถหายตัวของเพอร์ชัวเนี่ยนานขึ้นครับประมาณ2วินาทีได้ แล้วก็ของลาวานาครับผมอันนี้เลย ทำให้ลาวานาไปแบบ หายตัวที่3ครั้งอ่ะโอ้โหตัวนี้ต้องมีครับผมอันนี้ ไม่มีไม่ได้นะไม่มีก็เล่นยากนะ สำหรับตัว R ครับผมก็จะมีนี่เลยเลเว่นครับ จะทำให้เลเว่นเนี่ย เวลากระโดดเนี่ยยิงแรงขึ้นครับผม damage มากขึ้น สำหรับ Revenant ครับผมน้องวาซิลิซ่าเลยมี 2 คนนะครับผมริคาโดกับวาซิลิซ่า วาซิลิซ่าก่อนครับผมจะทำให้เวลา Revenant เนี่ยเวลาใช้ความสามารถครับโดนยิงใช่ไหมแล้วพอความสามารถหมดไปเนี่ยจะฮิวเลือดตัวเองได้เยอะขึ้นครับผมความแรงของการฮิวเลือดเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราโดนเยอะเท่าไหร่ว่ายิ่งโดนเยอะก็ยิ่งฮิวเลือดเยอะครับผมสำหรับริคาโดเนี่ยเวลา Revenant ใช้ความสามารถจะทำให้วิ่งเร็วขึ้น สกอร์เปียนครับผม น้องอิสคราคนนี้เลย จะทำให้ Revenant เนี่ยจะทำให้สกอร์เปียนเนี่ย เวลา warp กลับมาว่าจะฮิวเลือดตัวเองส่วนอักสกากายครับผมอันนี้ ส่วนมากจะเจอแต่นี้แหละตอนนี้นะ เวลาหายตัวครับเวลา warp ไปเนี่ยจะหายตัวก่อน แต่ว่าหายตัวจากกดปุ๊บหายตัว3วินาทีแล้วค่อย warp ไป <laughs> แล้วพอ warp ไปเว้ยเหลือ2วินาทีเอ้านะประมาณนั้นแต่ทำไมแบบไม่แบบ warp ไปเสร็จก่อนแล้วค่อยหายตัวอย่างนี้ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต่อไปครับผม ตัว S นะเซราฟครับผม ก็จะมีน้องจิวเลยเวลาเซราฟผมบินแล้วลงพื้นเนี่ยจะฮิวเลือดตัวเอง แล้วก็น้องวิกตอเรียบีครับเวลาเซราฟบินเนี่ยจะเร็วขึ้น 25% แล้วก็บินนานขึ้นอีก 25% ครับผมอันนี้ recommend น้องวิกตอเรีย <laughs> เชลครับผมน้องลินดาจะทำให้เวลาเชลใช้ความสามารถครับผมจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ระเบิดได้แรงขึ้น ส่วนดิวทอมกินครับผมของเชลเหมือนกัน เวลาเชลใช้ความสามารถระเบิดบึ้มเนี่ยจะ ใส่เอฟเฟกต์ suppressor ครับผมให้ศัตรูรอบๆศัตรูรอบๆที่โดนเอฟเฟกต์ของเชลผมก็จะปืนแดงไปยิงเบาลง ต่อไปครับผมอันนี้พิเศษ <laughs> ผมเอาฮาร์ปี้มารวมกับไซเรนตรงนี้นะเพราะว่ามันแบบใช้ด้วยกันได้ไงก็เลยอ่ะไซเรนฮาร์ปี้ไซเรนฮาร์ปี้ก็เลยเอาไซเรนแล้วกันถ้าเกิดใช้คู่แฝดครับผมเวลาไซเรนฮาร์ปี้เนี่ย บินใช่ไหมแล้วกดลงแล้วกดกลับไว้จะฮิวเลือดแต่ถ้าเกิดปล่อยลงเลยเนี่ยไม่กด skill ใช่ไหมมันก็จะแบบหายตัวครับผมสำหรับหยางลีครับ <laughs> โอ้ใครๆก็รู้ว่าตอนนี้ว่าแบบเวลาไซเรนฮาร์ปี้ใช้ skill มันจะเจาะโล่ได้เว้ย อันนี้โกงมากแต่ว่าอันนี้ไอ้สองตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนจะใช้หยางลีครับผมเพื่อนๆอย่าปล่อยให้ skill หมดกลางอากาศเว้ยเพื่อนๆต้องกดกลับจะดีกว่าครับ แล้วก็สกายลอสครับผมใช้ ดีเซียสครับผมจะทำให้สกายลอสเนี่ยไม่มีปืนอะไรเจาะความต้านทาน 80% ของมันได้ครับผมแม้แต่ปืนไททันก็ตามเว้ยเพราะปกติเนี่ยปืนไททันนะครับผมมันจะเจาะความต้านทานปืนเจเกอร์ใช่ไหมดังนั้นปืนเจเกอร์ปืนเกาปืนอะไรต่างๆที่เจาะความต้านทานเนี่ยถ้าเกิดใช้ความสามารถถ้าเกิดใช้นักบินตัวเนี้ย จะไม่มีใครเจาะความต้านทานของมันได้เลยเว้ย ก็คือปืนอะไรยิงมาก็โดนบล็อกเปอร์เซ็นต์โดนบล็อก damage ไป 80% ถ้าเกิดใช้โรบโต้ครับผมเวลาสกายลอสเนี่ยอยู่ในโหมดกลิ้งแล้วกลับมาเป็นโหมดยิงครับผมจะทำให้ ศัตรูที่อยู่ในวง โดนลด damage ครับผมโดน suppressor ปืนแดงกันทั่วหน้าเลย แล้วกลุ่มตัวกลุ่มสุดท้ายผมอันนี้แล้วนะ Spectre ครับผมเวลา ใช้ทอลเนี่ยมันเวลา Spectre กระโดดใช้ความสามารถครับผมจะยิงแรงขึ้น นี่ครับผมส่วน Strider นี่ใช้แจ็คมัวเวลา Strider กด skill สไลด์ชืบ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 แดดแดดใช่ไหมจะยิงแรงขึ้น 5% ครับผมสะสมได้ 5 ครั้ง ทุกครั้งที่กดแดดก็จะยิงแรงขึ้นสะสมได้ 5 ครั้งนะครับผม แล้วก็นี่ครับหมอเทียของเรานี่ใช้น้องวอก้าสุดลำบึกคนนี้เลย <laughs> จะทำให้ เทียเนี่ยฮิวได้แรงขึ้นแล้วก็ ไอ้เกราะแข็งครับผมที่เป็นหนวดสองข้างเนี่ยมีความต้านทานมีความทนทานมากขึ้น สำหรับทุนสุดท้ายครับผมที่มีนักบิน ก็คือไทฟอนเลย3ตัวเนี่ยอันนี้โอ้โหฮิตกันจังลุยครับผมอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เวลาไทฟอนผมโดนยิงจนถึงจุดนึงเนี่ยไทฟอนจะมีความต้านทานมหาศาลครับผมแต่ว่าใช้ได้1ครั้งต่อเกมเท่านั้นแค่ไม่กี่วินาทีด้วย3วิ <laughs> นาทีได้มั้ง <laughs> แล้วก็น้องโรสน้องโรสครับผม เวลาไทฟอนใช้ความสามารถเนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็นี่ครับผมน้องลิวเชสที่ผมชอบเลยตัวนี้เลยนะเวลาไทฟอนด้วยความสามารถจะยิงแรงขึ้น 25% ครับผม ประมาณนี้ก็เลือกเอากันดู โดยปกติแล้วนะถ้าเกิดเพื่อนๆเว้ยมีหุ่นที่มันไม่มีนักบินประจำใช่ไหมเราเองครับผมก็สามารถเอานักบินในตำนานเนี่ยไปใส่ตัวนั้นได้เพราะว่านักบินในตำนานครับผมที่เป็นสีทองเนี่ยมันมี skill เพิ่มขึ้นมาเป็น tier 4เว้ยสีทองใช่ไหมถ้าเกิดนักบินปกติทั่วไปครับผมนักบินไก่กานักบินชาวบ้านอย่างนี้ก็เฮ้ยมันได้แค่ tier 3ผมสีม่วงในการอัปเดต skill อะ เราสามารถเอานักบินตัวนี้แม้ว่าไอความสามารถ skill เอกลักษณ์ก็ไม่สามารถใช้ได้แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่จะแบบเป็นแค่ tier 3ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดหุ่นบางตัวอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นเนอะแบบอย่างเอลิสอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบนักบินเฉพาะรุ่นก็ได้ ถ้าเกิดเรามีนักบินตัวอื่นก็เอามาใส่ได้ผมสามารถเอามาเล่นได้แต่ถ้าเกิดเรา มีนักบินประจำอยู่แล้วสมมติอย่างเอาจูนอย่างเงี้ยมีนักบินคนแรกครับผมแต่ว่าเฮ้ยนักบินคนที่2มาอะไรเงี้ยเราก็เอามาใส่คนที่2ได้ ซึ่งนักบินคนแรกเนี่ยเราก็เอาไปใส่คนอื่นแล้วก็เปลี่ยน skill ได้ครับผมแล้วก็ เปลี่ยนสุ่ม skill ใหม่อะไรใหม่อันนี้ผมว่าน่าจะดีกว่าใช้นักบินปกติใช้นักบินธรรมดาครับผมนะ โอเคครับผมก็จบลงแล้วครับผมสำหรับ คอร์สฝึกสอนนักบิน <laughs> ก็หวังว่าวันนี้ครับผมเพื่อนๆจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยบางทีอาจจะแบบเฮ้ยตกหล่นอะไรไปเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมบางที skill อะไรอาจจะผิดพลาดไปนิดนึงอาจจะมั่วๆไปหน่อยหรือเปล่าเพราะว่าแบบ ในคลิปนี้ครับผมมันใช้เวลาในการทำเยอะมากๆเลยทั้งหาข้อมูลต่างๆทำรูปทำกราฟิกต่างๆครับผมก็อยากให้เพื่อนๆได้รับความรู้กันนะ แม้ว่าอาจจะแบบคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมันไม่ค่อยสนุกนิดนึง อันนั้นแบบยอดดูก็จะน้อยๆหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรไงคือผมอยากจะให้เพื่อนๆได้รับความรู้จริงๆเว้ย คือแบบเพื่อนๆหลายๆคนก็ถามมาผมก็ถ้าเกิดเอ้ยผมเห็นคำถามนั้นผมก็จะตอบครับผมว่าแบบเฮ้ยนักบินคนนี้นะมันใช้กับไอ้ตัวนี้ได้ไหมหุ่นตัวนี้ใช้นักบินตัวนี้ได้ไหมอะไรอย่างงี้ครับผมก็ นะก็ยินดีทำให้เพื่อนๆได้รับความรู้กันครับผมโอเค ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับผมที่ดูจนจบนะครับผม ด้วยใจจริงๆเลยนะ ผมใช้เวลานานมากจริงๆ <laughs> โอเคยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล